ในยุคที่ใครๆก็หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะหนุ่มๆด้วยแล้ว หลายคนใฝ่ฝันที่จะมีซิกแพคเป็นของตัวเอง บางคนอาจจะเลือกวิธีการวิ่ง บางคนอาจจะใช้วิธีการซิทอัพ ขณะที่บางคนก็อาจจะใช้วิธีสนุกสนานแบบนี้ สร้างซิกแพคขึ้นมาเป็นของตัวเอง ซึ่งในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีวิธีการใหม่แชร์กันบนโลกอินเทอร์เน็ต กับการแขม่วหน้าท้องสร้างซิกแพคซึ่งวิธีการแบบนี้แท้จริงแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่า ธันยเดชกดไลค์สุขภาพครับ จะนำคุณผู้ชมไปหาคำตอบจากนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหนุ่มไฟแรง ที่มีหุ่นสุดเฟิร์ม จนทำเอาหนุ่มๆหลายคนต้องอิจฉา อย่างหนุ่มมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์กันดีกว่าครับ กับวิธีการออกกำลังเพื่อสร้างซิกแพคแบบง่ายๆ ซึ่งเริ่มแรกคงต้องไปทำความรู้จักกันก่อนว่าไอ้เจ้าซิกแพคที่หลายคนต้องการที่จะมีเป็นของตัวเองนั้นมันคืออะไรครับ
ซิกแพคก็คือกล้ามท้องที่ทุกคนรู้จักกันใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีกล้ามท้องได้ไหม ก็คือมีได้ และทุกคนเนี่ยถ้าโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยส่วนมากจะมีอยู่แล้ว แต่ว่าที่มองไม่เห็นกันเนี่ยเพราะว่าจะมีไขมันชั้นบนปิดบังอยู่ เพราะฉะนั้นในการที่ทำให้กล้ามท้องเห็นชัดเนี่ยเราก็ต้องลดไขมัน ไขมันในที่นี้ก็คือสมมติเราเผาผลาญ สามพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ ไขมันก็จะหายไปครึ่งกิโลครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลดตรงนี้ได้ ไขมันเปอร์เซ็นต์ไขมันเราน้อยลงซิกแพคเราก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้น
ทีนี้ก็ลองมาเข้าประเด็นครับกับเรื่องที่มีการพูดถึงบนโลกอินเทอร์เน็ต กับการแขม่วหน้าท้องแล้วสามารถสร้างซิกแพคได้ ซึ่งแท้จริงแล้วการแขม่วหน้าท้องสามารถสร้างซิกแพคได้จริงหรือเปล่า
ผมก็เข้าไปอ่านดูแล้วนะฮะ ก็คือผมว่ามันจะมีเส้นบางๆ ระหว่างคำว่าเขม่วกับคำว่าเกร็ง ถ้าคุณเขม่วเนี่ยคุณก็แค่ ดูดเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเกร็งเนี่ยให้นึกถึงว่าเหมือนใครจะมาต่อยท้องคุณอย่างเงี้ย คุณจะเกร็งมันจะการทำงานมันจะอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกร็งก็คือ isometric movement ก็คือการที่กล้ามเนื้อเราเนี่ยคงที่ แต่การที่จะสร้าง six pack เนี่ยกล้ามเนื้อต้องมีการยืดและหด ก็คือมี eccentric ในการยืด แล้วก็มี concentric ในการหด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยืนเกร็งทั้งวันอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนแบบส่วนเล็กมากในการที่จะช่วยเสริมสร้างตรงนี้ อย่างเช่นเวลาคุณ plank อย่างเงี้ย มันก็มีการเกร็งก็คือคอนเซปต์เดียวกันก็คือเกร็งไว้ แต่ไม่ได้แบบเขม่วตลอดใช่ไหมครับ เพราะว่าพอเราต้องสร้างกล้ามเนื้อในการยืดและหดเนี่ย concentric ก็คือการหด eccentric ก็คือการยืด เพราะฉะนั้นเนี่ยเกร็งอย่างเดียวมันมันช่วยไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็คือยังไงก็ต้องเล่นเล่นกล้ามท้องเสริมอยู่ดี ทุกคนเวลาสมมติเวลาคุณเดินขึ้นกระไดหรือว่า ลุกขึ้นจากยืนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายกของใช่ไหมครับก็ควรจะเกร็งหน้าท้องไว้อยู่แล้วเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อเชิงกรานที่แบบอยู่ตรงบริเวณลำตัวอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้มีไม่ได้มีผลขนาดนั้นถ้าคุณจะมาหวังว่าเฮ้ยจะมีซิกแพคหรือว่าแปดแพ็คเนี่ยจากการยืนเกร็งยืนเขม่าทั้งวันเนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นไปพึ่งตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วถ้าเป็นเช่นนี้ สิ่งสำคัญในการสร้างซิกแพคคืออะไร คงต้องไปฟังคำแนะนำจากหนุ่มมิกกี้กันล่ะครับ
สิ่งสำคัญเลยนะฮะในการสร้างซิกแพคก็คือคุณต้องมี body fat percent ที่ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายแล้วก็ diet ที่คุณทาน คุณควรจะเผาผลาญให้มากกว่าที่คุณเอาเข้า พอคุณทำตรงนี้ได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ไขมันมันก็จะค่อยๆลดลงเอง ควบคู่ไปกับการที่คุณเล่นหน้าท้อง พอสองอย่างนี้มาผสมกันพอไขมันน้อยลง มีกล้ามท้องขึ้นจะเห็นชัดขึ้นจากการสร้างกล้ามท้องตรงนี้ครับแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเข้ายิมทุกวันเนี่ยอัดทุกวันเลยหกวันเจ็ดวันไม่ใช่อย่างนั้นก็คือมันก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งก็เหมือนกล้ามเนื้ออื่นไม่มีใครเข้าไปเล่นอกหกวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือซะว่ากล้ามท้องก็คือกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็เล่นอาทิตย์หนึ่งอย่างมากก็ สองสาม ครั้งแค่นั้นเองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีต่อ ต่อต่อวันแค่แบบห้าทีสิบนาทีก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่นแค่นี้ก็พอแล้วครับ ระยะเวลาที่ใช้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนสมมติ diet คุณเป๊ะคุณคุมดีคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอ มันก็จะเห็นเร็วผลเร็วเพราะว่ามันไม่มีบอกตายตัวว่าผมบอกไม่ได้ว่าเออจะเห็นหน้าท้องภายในสองเดือนนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่คุม diet เลยแต่คุณเล่นอย่างเดียวจะมาพึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้
ว่าแล้วก็ลองให้หนุ่มมิกกี้สาธิตท่าออกกำลังกายเบื้องต้นสำหรับผู้ที่อยากจะมีซิกแพคแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์กันบ้าง ว่ามีวิธีไหนที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับ
มีสองท่าด้วยกันที่ง่ายๆเลยท่าที่หนึ่งก็คือ stomach vacuum ก็คือการการสูบหน้าท้องเข้าไป คุณยืนอยู่ที่ไหนก็ได้สมมติยืนอย่างนี้ก่อนเสร็จปุ๊บ สูดหายใจเข้าลึกๆค้างไว้แล้วก็ปล่อยออก โดยการที่ยังเกร็งนี้อยู่แล้วคุณก็หายใจออกแล้วก็หายใจเข้าออกปกติค้างไว้ แล้วก็ปล่อยออกใช่สามถึงห้าครั้งนะครับเริ่มจากยี่สิบวิก่อนแล้วก็ ค่อยๆเริ่มขึ้นไปเป็นสี่สิบวิหกสิบวิได้หมดเลยครับ แล้วก็ท่าที่สองก็คือเราจะนั่งจากเก้าอี้แล้วก็ยกขาขึ้นมา ยกขาขึ้นมาเหมือนการเล่น crunches แต่ว่าเราจะยกขาเข้ามานั่งไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่บ้านนั่งดูละครนั่งทำงานเราก็ทำได้ตลอดเวลา เราก็จะ นั่งเอียงหลังเนี่ยประมาณสี่สิบห้าองศา เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะยกขายกเข่าเนี่ยพยายามให้ถึงอกแต่ไม่ต้องชนอก เราจะยกขึ้นมา ค่อยๆลง ขึ้น ลงอย่างนี้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเช่นกัน ทำซ้ายและทำขวานี่คือหนึ่งเซตนะไม่ใช่ขวาหนึ่งเซตซ้ายหนึ่งเซต แค่นั้นเองครับเราจะทำที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่ที่บ้านอยู่ที่ออฟฟิศ เรานั่งที่ไหนก็ได้นั่งรอรถอะไรอย่างนี้ก็ยกขึ้นมาได้เลยครับ
แหมผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีกล้ามท้องมีซิกแพคกับเขาบ้างนะครับ วันนี้เราก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากน้องมิกกี้กันแล้วนะครับว่าการแขม่วกับการเกร็งนั้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะมีซิกแพคได้ควรจะเกร็งแล้วก็มีท่าทางที่ถูกต้องรวมถึงท่าบริหารง่ายๆนะครับที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้ก็ได้ก็สามารถทำได้ครับวันนี้เวลาของธันยเดชกดไลค์สุขภาพหมดแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ